สวัสดีครับผมเที่ยวได้เรื่อย Channel ครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับผม รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ไป วันนี้วันหยุดวันนี้เป็นวันว่างเลยหาโปรแกรมไปเที่ยวจังหวัดต่างๆ ไปถามเพื่อนๆเอาห้องเขาอยู่ข้างๆเพื่อจะมีหนทางคลายร้อนให้เรา ถามกันอยู่ได้ไม่นานก็เลยคิดออก ต้องไปที่นี่ฉันเลยร้องบอกสวนป้าอ้อยโคตรสนุกไม่ได้หลอกค่าเข้าก็ฟรีสวนสนุกใจดี ไป ไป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 เที่ยวกันเร็ว ครับผมวันนี้เราก็มาเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดนครนายกนะครับตำบลสาริกาอำเภอเมือง ซึ่ง ทำไมเราถึงมาจังหวัดนี้ครับ สิ่งที่มา และเป็นจุดเด่นก็คือความใกล้ครับใกล้กทม <laughs> เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับเราไม่อยากไปไหนไกลแล้วก็ใช้เวลานานในการท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวใกล้ๆกันบ้างครับผมใกล้ๆก็มีดีครับผม เรามากันที่จังหวัดนครนายกเราเลือกที่ ท่องเที่ยวกันที่สวนป้าอ้อยคลองมะเดื่อนะครับจุดเด่นของที่นี่ อย่างแรกเลยครับ ไม่เสียค่าเข้าครับผม <laughs> นี่ แล้วก็บรรยากาศของที่นี่นะครับเป็นสวนสวนสนุกมากครับเพราะว่ามีทั้งตุ๊กตาแล้วก็ สวน ส้มโอ ตุ๊กตาลานหินนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเดินไปด้านในครับว่าข้างในก็ เป็น พื้นที่ ลำห้วยลำน้ำของน้ำตกคลองมะเดื่อที่ไหล ลาบไปกับแนวพื้นที่นะครับ นี่ครับผมฝนตกเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับโอ้โหบรรยากาศดีทีเดียวครับหมอกทิวเขานี่แหมขึ้นมาลอยฟุ้งขึ้นมานะครับ ใครที่มาเห็นก็ต้องถูกใจถูกใจกันมากเลยครับผม แล้วก็บรรยากาศด้านในนะครับถ้าเราเข้ามาแล้วก็ด้านในจอดรถเรียบร้อยแล้วก็จะ มีแคร่มี เขาเรียกว่าที่นั่งแบบซุ้มนะครับ มีค่าบริการนะครับที่นี่แค่ก็ตก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วซุ้มขนาดเล็กเนี่ยจะตกราคาสองร้อยบาทก็มีซุ้มขนาดใหญ่ตกราคาสี่ร้อยบาท นี่นะครับซุ้มขนาดเล็กเขาก็จะ มานั่งกันที่ริมห้วย นั่งกินนั่งดื่มแล้วก็พร้อมกันเล่นน้ำครับเด็กๆครอบครัวเข้ามาสังสรรค์ครับ ไอเราก็มาพักผ่อนเหมือนกันครับผมเย็นๆเย็นๆครับผมบรรยากาศภายในก็นี่ครับผมไก่ย่างปลาย่างปลาเผา อาหารก็ สำรวจราคาก่อนนะครับผมมีราคาบอก บางทีเราซื้อไปไม่ได้สำรวจราคาอาจจะว่าแพงนะครับผมแต่ที่นี่เขา ก็ขายนักท่องเที่ยวครับก็ราคาก็จะ แพงกว่าด้านนอกเล็กน้อยครับผม ใครที่ คิดว่ามัน ราคาสูงเกินก็ ทานแต่น้อยครับที่นี่อาหารนำเข้ามาได้นะครับผมแต่มีค่าจัดเก็บครับผม ที่เป็นค่า ทำความสะอาดเก็บขยะอะไรประมาณนี้นะครับผมให้เจ้าหน้าที่ด้านในเขา ให้ป้าเจ้าของที่เขาจ้างเจ้าหน้าที่เขาจัดเก็บขยะนะครับรู้สึกจะ ท่านเอ่อ สามร้อยบาทนะครับสมมติใครมาเยอะนี่ก็จะคุ้มนะครับแต่ถ้ามากันน้อยๆนี่ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สามร้อยบาทนี่ก็ จัดมากันทานกันอิ่มครับอิ่มหนำสำราญกันได้ ลำห้วยนี้ก็น้ำใสไหลเย็นนะครับผมใครที่มาเที่ยว เคลิบเคลิ้มไปกับบรรยากาศครับถ้าทานอิ่มใหม่ๆนี่นั่งเล่นน้ำแช่น้ำโอ้โห นอนหลับกันได้ทีเดียวนะครับผม บรรยากาศร่มเย็นสดชื่นติดกับเขต ป่าสงวนนะครับผมฝั่งนู้น ฝั่งลำห้วยฝั่งนู้นเป็นเขตป่าสงวนฝั่งนี้ก็ เป็นของสวนของชาวบ้านนะครับ แล้วที่นี่นะครับผม ยังมีสวนส้มโอ ให้เดินเล่นด้วยครับผมเป็นสวนกว้างๆเลย หลังจากที่เราท่องเที่ยวกันเสร็จจากที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ข้างนอกเนี่ยผมเห็นมี มีสวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับผมตอนเข้ามา เออลืมบอกไปอย่างครับผมทางเข้ามาที่นี่นะครับ อาจจะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเป็นทางดินนะครับใครเข้ามาขับรถก็ระมัดระวังนะครับผม ทางก็จะชำรุดเป็นช่วงๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบๆกันนะครับผม เดี๋ยวขากลับก็จะไปแวะ อุดหนุน อ่าไอผลไม้ชาวบ้านก่อนกลับบ้านนะครับเพื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับมาทริปนี้นะครับมาเช้ากลับค่ำๆเลยครับผมไปครับเที่ยวกันครับผมชมวิวบรรยากาศโดยรอบครับ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม นี่ก็เป็นสวนส้มโอนี่ครับทางที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อดินแดงๆนี่ครับผม ทางก็ไม่สมควรกับรถโหลดนะครับผมแต่รถเล็กมาได้นะครับขับช้าๆไม่ต้องรีบครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะกลับนี่เราก็แวะซื้อผลไม้ของชาวบ้านนะครับเป็น ริมทางที่เขาเอาผลไม้มาวางขายกันเกินเต็มนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเลือกผลไม้แล้วก็ลากันไป จากคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้เที่ยวเรื่อยๆ Channel พามาเที่ยวใกล้ๆนะครับเที่ยวแล้วก็ อุดหนุนแม่ค้าพ่อค้ากันหน่อยนะครับ สวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ